แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะคลิปนี้ข่าวดีจากประกันสังคมผู้ประกันตนเฮครม.เห็นชอบอนุมัติหลักการ3ขอเพิ่มสิทธิประโยชน์กรณีชราภาพให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้เปิดเผยที่ประชุมคณะรัฐมนตรี หรือครม.ในวันนี้นะคะ 10 พฤษภาคมได้มีมติเห็นชอบในหลักการร่างพระราชบัญญัติประกันสังคมตามที่กระทรวงแรงงานได้เสนอไปเนื่องจากกฎหมายว่าด้วยการประกันสังคมที่ใช้บังคับในปัจจุบันมีบทบัญญัติบางประการนะคะที่ไม่เหมาะสมและไม่สอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจและสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปประกอบกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด ที่ส่งผลกระทบต่อการดำรงชีพของผู้ประกันตนนั้น กระทรวงแรงงานจึงเสนอกฎหมายดังกล่าวนะคะเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้ผู้ประกันตนมีหลักประกันทางสังคมและได้รับสิทธิประโยชน์ภายใต้ระบบประกันสังคมที่มีการพัฒนาเพิ่มมากขึ้น นายสุชาติกล่าวว่าสาระสำคัญของพระราชบัญญัติประกันสังคมฉบับนี้นะคะได้แก่ 1. ขยายความคุ้มครองให้กับผู้ประกันตนเพื่อรองรับสังคมผู้สูงอายุโดยขยายอายุขั้นสูงของผู้ประกันตนมาตรา 33 ให้ผู้รับบำนาญชราภาพสามารถสมัครเป็นผู้ประกันตนได้ ให้ผู้รับเงินบำนาญชราภาพสามารถขอรับเงินบำนาญจ่ายล่วงหน้าได้ 2. การแก้ไขเพิ่มเติมสิทธิประโยชน์กรณีชราภาพอันเกิดจากข้อเรียกร้องของกลุ่มผู้ใช้แรงงานเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแก่ผู้ประกันตนโดยกำหนดให้ผู้ประกันตนสามารถเลือกรับเงินบำเหน็จหรือเงินบำนาญชราภาพได้ขอเลือกนะคะ ในกรณีเกิดวิกฤตเศรษฐกิจสาธารณภัยหรือเหตุการณ์อื่นใดอันส่งผลกระทบต่อผู้ประกันตนก็สามารถนำเงินสะสมกรณีชราภาพบางส่วน ออกมาใช้ก่อนได้นั่นก็คือขอคืนนะคะและการนำเงินสะสมกรณีชราภาพ ไปเป็นหลักประกันกับสถาบันการเงินได้นั่นก็คือขอกู้ และ 3 การแก้ไขเพิ่มเติมสิทธิประโยชน์อื่นๆได้แก่เงินสงเคราะห์การหยุดงานเพื่อการคลอดบุตร จากเดิมจ่าย 90 วันเป็น 98 วันนะคะ เงินทดแทนการขาดรายได้กรณีทุพพลภาพจากเดิมจ่าย50% เป็น70%กรณีสงเคราะห์บุตรให้ได้รับการคุ้มครองต่อไปอีก 6 เดือนนับตั้งแต่วันที่สิ้นสุดสภาพการเป็นผู้ประกันตน 4. ปรับปรุงเงื่อนไขในการสมัครเข้าเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 39 และกำหนดให้เงินเพิ่มของผู้ประกันตนมาตรา 39 จะต้องไม่เกินเงินสมทบที่ต้องจ่าย 5. แก้ไขเพิ่มเติมในส่วนของบทบัญญัติที่เกี่ยวข้องกับคณะกรรมการทั้งในส่วนของการได้มาซึ่งผู้แทนฝ่ายนายจ้างและผู้แทนฝ่ายผู้ประกันตนนะคะ การกำหนดคุณสมบัติและลักษณะต้องห้าม วาระการดำรงตำแหน่งเพิ่มเติมอำนาจของคณะกรรมการในการจำหน่ายหนี้สูญจากบัญชีลูกหนี้ รวมทั้งบริหารจัดการพนักงานและลูกจ้าง ท้ายสุด 6. การแก้ไขมาตรการลงโทษทางอาญาแก่นายจ้าง เพื่อให้สอดคล้องกับลักษณะความผิดที่นายจ้าง มีหน้าที่ต้องปฏิบัติตามกฎหมายนะคะ การปรับปรุงกฎหมายพรบประกันสังคมในครั้งนี้จะเป็นการบรรเทาความเดือดร้อน ให้แก่ผู้ประกันตนได้มีหลักประกันทางสังคม และได้รับสิทธิประโยชน์ ภายใต้ระบบประกันสังคมที่มีความพัฒนาเพิ่มมากขึ้น เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ในปัจจุบัน เพื่อลดความเหลื่อมล้ำในสังคม สร้างโอกาสการเข้าถึงการบริการจากภาครัฐ รวมทั้งเป็นการจัดรัฐสวัสดิการที่เหมาะสมกับสังคมสูงอายุอีกด้วย นายสุชาติกล่าวตอนท้ายนะคะ อัปเดตข่าวดีผู้ประกันตนเฮครม.เห็นชอบอนุมัติหลักการ 3 ขอนะคะ เพิ่มสิทธิประโยชน์กรณีชราภาพให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน